เดินทางท่องเที่ยวที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ขากลับนะครับ อย่าลืมดูเวลาไปสนามบินด้วยนะครับ บางทีถ้าเที่ยวบินออกตอนเช้าๆมากๆนะครับ บางทีถ้าอยู่เมืองที่ไกลจากสนามบินอย่างซูริกหรือว่าเจนีวา ก็ไม่สามารถที่จะเดินทางไปสนามบินได้ตอนเช้า บางทีรถไฟไม่มีนะครับ หรือว่ามีก็อาจจะมากระชั้นชิดเวลา หนึ่งในสาเหตุที่เกิดขึ้นได้ก็คือว่า รถไฟล่าช้าหรือว่าบางทีมีเหตุฉุกเฉินนะครับ บางทีไม่สามารถเดินทางได้หรือว่ารถไฟล่าช้าอะไรด้วยเหตุผลอะไรต่างๆก็ตามนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถตกเครื่องได้นะครับ ดังนั้นหนึ่งในอีกวิธีหนึ่งก็คือว่าวันสุดท้ายที่เดินทางก็คือมานอนแถวสนามบินจะดีที่สุดนะครับ วันนี้ผมก็จะเดินทางไปสนามบินที่เมืองเจนีวานะครับ จากเมืองเจนีวานะครับ ไปสนามบินเมืองเจนีวา ใช้เวลาบนรถไฟนะครับ ประมาณ 7 นาทีนะครับ ซึ่งไม่ไกลเลยนะครับ ก็ผมเลือกที่จะมานอนแถวสนามบินนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้มีบินตอนเช้าแล้วก็ไม่สามารถขึ้นรถไฟมาในช่วงเช้าได้ เพราะว่าเครื่องบินออกตอนเช้ามากนะครับ จริงๆก็สามารถขึ้นมาได้ แต่ว่าถ้ามีการรถไฟเลทหรือว่าอะไรมาสายอย่างนี้นะครับ ก็จะพลาดเที่ยวบินเลย ผมเลยเลือกที่จะมานอนโรงแรมแถวๆสนามบินเจนีวาดีกว่านะครับ เดี๋ยวตอนนี้รถไฟก็ใกล้จะมาถึงสนามบินเจนีวาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต่อรถประจำทางไปโรงแรมกันนะครับ ก็มาถึงที่โรงแรมแล้วนะครับ โรงแรมอยู่ไม่ไกลจากสนามบินมากนะครับ ตอนเช้าเราจะได้ไม่ต้องกระหืดกระหอบที่จะไปที่สนามบินนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเหตุฉุกเฉินบนรถไฟอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าอยู่เมืองไกลๆแล้วบางทีที่สวิตเซอร์แลนด์มีคนบางทีมีคนเดินลงไปบนรางรถไฟนะครับ ก็ทำบางทีรถไฟชนแล้วก็เกิดเหตุการณ์อยู่บ่อยครั้งนะครับทำให้รถไฟก็คือบล็อกนะครับ จากโลซานไปเจนีวา ก็จะมีเหตุการณ์แบบนี้อยู่บ่อยๆนะครับ ดังนั้นไม่อยากเสี่ยงที่จะพลาดเที่ยวบินก็มานอนโรงแรมแถวสนามบินจะดีกว่านะครับ นอนใกล้สนามบินนะครับ ตอนเช้าตื่นขึ้นมาก็สามารถนั่งรถประจำทางไม่ไกลมากนะครับ 2-3 ป้ายเพื่อที่จะไปสนามบินได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังรอรถเพื่อที่จะไปสนามบินอยู่นะครับ สนามบินเจนีวาครับ นั่งรถประจำทางไม่นานนะครับ ก็มาถึงสนามบินเจนีวาแล้วนะครับ สนามบินเจนีวาไม่ใหญ่มากนะครับ มีอาคารเดียวนะครับ Terminal 1 นะครับ ก็เดี๋ยวรถประจำทางก็จะมาจอดให้หน้าอาคารเลยนะครับ สนามบินเจนีวาอยู่ตรงไม่ไกลจากชายแดนฝรั่งเศสนะครับ นะครับ ก็คือเป็นตัวอาคารผู้โดยสารของสนามบินเจนีวา เดี๋ยวเราก็จะไปลงที่ป้ายรถประจำทาง แล้วก็เดี๋ยวจะไปเช็คอินกันเลยนะครับ